ที่สมุทรปราการ คือผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าอุพร และตัวอุพรเองเนี่ยโดนตีจนน่วมเลย ดูสภาพตอนที่เธอโดนตีหน่อยนะฮะ แล้วถามจิตดีว่าถ้าจิตดีสมมุตินะ
จ้ะสมมุติ
โดนสามีตีขนาดนี้ เธอเลิกไหมถามจริง
ค่ะ หาผัวใหม่เลยค่ะ
จริงป่ะ
จริง
และเธอคิดว่าเธอ
ทนทำไมอ่ะ
เนี่ยคุณผู้ชมต้องดูสภาพ ประเด็นก็คือถ้าเจอแบบนี้
โอ้
แล้วสมมติผัวตีอย่างนี้ทำไง
หาผัวใหม่ค่ะไม่ทนหรอก
แล้วมั่นใจว่าหาได้ไหม
โอ้ <laughs>
ล่าสุดคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้เจ้าหน้าที่เขาอุตส่าห์ไปช่วยอุพรคืออุพรโดนตีจนสลบนะฮะ
เออ เออ ค่ะ
แล้วประเด็นก็คือเดี๋ยวอยากให้ฟังเสียงเมื่อคืนก่อน
อืม
คนที่ก่อเหตุก็คือทางด้านสามี เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สมุทรปราการ ตอนเข้าไปถามอุพรบอกอุพรเกิดอะไรขึ้น อุพรบอกโหหนูไม่รู้เลยพี่หนูกำลังนั่งดื่มอยู่กับสามี แล้วก็เพื่อนอีกคนนึงอยู่ๆสามีตีเอาตีเอาจนกระทั่งสลบเนี่ยนะฮะฟังเสียงอุพรนิดนึงฮะ
ค่ะ
ทะเลาะเรื่องอะไรกันอ่ะ
ประคองแขนยกแขนขึ้นก่อนเลย
เจ๊ ทะเลาะเรื่องอะไรกัน
เดี๋ยวเดียว
เจ๊โดนอะไรตีที่แขนมา ฮะ
ประคองแขนประคองข้างล่าง
โดนอะไรครับ อ๋อโดนเตะ
ผมครับแล้วหลังจากที่กู้ภัยต้องหามนี้เลยนะค้ำคอ
อืม
แล้วก็มัดอย่างนี้เลยเพราะร่างกายสะบักสะบอมมากจนกระทั่งหลายคนเนี่ยก็เป็นห่วงกู้ภัยก็บอกเอ๊ะแล้วส่งโรงพยาบาลไปจะรอดหรือเปล่าเพราะเมื่อคืนนี้โดนตีจนยับเลยล่าสุดวันนี้ครับทางผู้สื่อข่าวของเราน้องโป้งพงศพัฒน์ย้อนกลับไปยังจุดเกิดเหตุก็คือซอยหอมสินตำบลบางพลีน้อยปรากฏว่านี่วงเล่าขอเปิดเทียบภาพกับน้องอุพรเมื่อคืนนี้ตรงจุดเกิดเหตุเอามาเทียบกันเห็นบอกว่าอุพรโดนตีล่วงตรงนี้เลยแล้วหลายคนก็สงสัยบอกเอ๊ะแล้วสามีเขาไปไหนเพราะตั้งแต่เกิดเรื่องเมื่อคืนนี้ตอนหามอุพรส่งโรงพยาบาลไม่มีใครเจอสามีน้องโป้งไปที่ตรงจุดนี้คุณผู้ชมครับเราก็เลยลองไปเคาะห้อง
ค่ะ ค่ะ อืม
ดูภาพตอนน้องโป้งเคาะห้องหน่อย แล้วก็ตะโกนเรียกเพราะเรารู้ว่าสามีชื่อพี่สืบศักดิ์ปรากฏว่าวันนี้พอเราไปเคาะเรียกคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่ามีคนมาเปิดประตูก็คือสืบศักดิ์ทันทีที่เจอนักข่าวสืบศักดิ์เดินหนีเข้าบ้านบอกมันเป็นเรื่องเข้าใจผิดผมจำไม่ได้หรอกยังไม่ต้องมาถามกระทืบเมียกี่ครั้ง
อืม
ไม่ได้จำเราก็บอกพี่แล้วเมียเห็นบอกว่าหามไปโรงพยาบาลสืบศักดิ์บอกโอ๊ยไม่ได้ไปโรงพยาบาลมันนอนอยู่ในห้อง
อืม
เราก็ด้วยความเป็นห่วงไหนขอดูหน้าเมียหน่อยได้ไหมปลอดภัยจริงหรือเปล่าไม่ต้องดู
เออ
มีเสียงตอนรู้ช่วงแรกก่อนนะฮะตอนสืบศักดิ์บอกไม่ต้องยุ่งจำไม่ได้หรอกกระทืบไปกี่ครั้ง
เออ
เข้าใจกันผิด
เข้าใจผิดกันเรื่องอะไรพี่
เปล่าเปล่าไม่มีเรื่องอะไร
ฮะ แล้วพี่กระทืบเขาไปกี่ทีเมื่อวานเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ดีกันยังดีกันยังพี่
ครับ
ดีกันแล้วเหรอ
คุยกันแล้ว
แล้วเมียกลับมายังเนี่ย
ฮะ
เมียกลับมายังครับ
อยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกันอ๋อพี่ออกมาให้ดูหน่อยสิว่าดีกันแล้วอ่ะผมจะได้กลับ นอนแล้วพักผ่อนแล้ว พักผ่อนแล้ว ดีกันแล้ว แล้ว
ชมครับแล้วปรากฏว่าเขาไม่ยอมให้เจอภรรยาซึ่งตอนแรกนี่ไม่ใช่อะไรนะไม่ใช่ว่าเราไปยุ่งนะเพราะประเด็นคือทุกคนเนี่ยแถวนั้นก็ตรงห้องเช่าก็บอกแต่ไม่เห็นเมียเขาออกมาเลยนะไม่รู้เกิดอะไรหรือเปล่าขอเปิดภาพเมื่อคืนหน่อยเพราะตอนที่ไปหาเมียออกมาเนี่ยสภาพสะบักสะบอมนะฮะดูเหมือนกับเธอเนี่ยไม่มีสติแล้วมันก็เลยแปลกใจว่าเอ้าแล้วเอากลับมาไว้บ้านได้ยังไงแล้วปรากฏสามีก็ไม่ยอมให้ออกมาล่าสุดคุณผู้ชมครับเห็นบอกว่าสามียังไงก็ไม่ยอมให้เจอภรรยาจนในที่สุดเนี่ยวันนี้
อืม ค่ะ
พันตำรวจโททรงศักดิ์แวงวันรองผู้กำกับป้องกันและปราบปรามสภ.บางพลีน้อยมาเองเลยนะฮะเพราะก็กลัวว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ได้แช่งจะเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมสามีถึงไม่กล้ายอมให้เจอสักทีเนี่ยนะฮะ
เออ
นี่ทันทีที่ตำรวจมาถึงปรากฏว่าอุพรยอมออกมาฮะ ไหนๆดูสภาพอุพรหน่อยสิ
เออ
ปรากฏอุพรยอมออกมา นี่อันนี้ท่านลองใช่ไหม
ค่ะ
ท่านลองไปดูเองเลยนะฮะบางพลีน้อย
ก็เรื่องงานนิดหน่อยนะจ๊ะ
เรื่องงานคืออะไรฮะ
ทะเลาะกันเรื่องอะไรอะจ๊ะเมื่อคืนนี้
ก็เรื่องงานนิดหน่อยนะจ๊ะ
เรื่องงานคืออะไรฮะ
ก็ทำงานไม่ลงตัวกันนิดหน่อย
เออ
ก็คุยกันแล้วก็มีปัญหากันนิดหน่อย
เออ แล้วเห็นในกล้องไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์ต้อง3 รอบ
ของพี่ซื้อมาแต่พี่ไม่ได้กินพี่กินอยู่เมื่อคืน2 ขวด
ของพี่กินสีแดงใช่ไหม
ใช่
ของแฟนพี่กินสีเขียว
จ้ะ
เออแล้วมาเมาตอนไหนพี่ถึงทำร้ายกันอ่ะ พูดไม่เข้าหูกัน
เขาก็ มันก็ประมาณ4 ทุ่มกว่านี่แหละ
ทะเลาะกันเรื่องงาน
จ้ะ
เออแล้วเขาลงมือกับพี่ยังไงครับทีแรกเลย
แล้วก็พี่เป็นคนทำเขาก่อน
ทำอะไรครับ
พี่เดินไปตีเขาไปตบเขาอย่างเงี้ย
ตบเขาตบที่ไหนตบที่ไหน
อันนี้เขาตีเขาที่บะไหล่อย่างนี้เหรอ
ตบที่ไหล่หนึ่งครั้ง
จ้ะ
ชมครับนี่ต้องให้ตำรวจมาเชิญออกมานะฮะและถามว่าสุดท้ายยังไงแล้วไม่กลับมาอยู่อีกโดนตีซะน่วมเลยเจ้าตัวบอกเพราะรักก็จะดีกันแล้ว
ค่ะ อืม ไปขอโทษที่โรงพยาบาล
หมายถึงว่าผู้ชายตามไปขอโทษเหรอ
ใช่ตัวเองก็เลยให้อภัยค่ะ
อ๋อก็เลยยอมกลับมาเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ถือว่า
เป็นเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อย
นี่ฮะ
อืม
45ใช่ไหม
ใช่
อะไรเนี่ยอ๋อเมีย45คือบาดเจ็บ
เมีย45 ค่ะ
แล้วสามีล่ะ
22ค่ะ
อ๋อเหรอสามีเด็ก่
ใช
นี่ฮะ
ผัวรุ่นหนุ่ม
ถึงว่าวันนี้อภัยเลย
อภัย
นี่และตำรวจเองตอนแรกด้วยความเคารพเขาคิดว่าเป็นอะไรหรือเปล่าไม่ยอมออกจากห้องนะฮะไม่มีอะไรทั้งสิ้น